มาดูกันนะครับวันนี้ เราจะมาติดตั้งนะครับ ตัววัดแรงดัน ภายในรางนะครับ เขาเรียกว่าวัดท้ายรางครับนี่ครับ นี่จะเป็นหน้าจอแสดงผลนะครับแล้วก็จะเป็น ปลั๊กนะครับ ปลั๊กนี้จะเข้าไปจิ้มกับ ปลั๊กท้ายรางนะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับว่าอยู่ตรงไหนครับ โอเคครับผมมาดูกันครับ ส่วนปลั๊กท้ายรางนะครับของไทรทันนะครับก็น่าอยู่ด้านหลังนี้ครับ ตรงนี้ครับจะดูยากหน่อยนะครับทุกคน อยู่ด้านหลังครับนี่ครับฝั่งนี้ครับเดี๋ยวมาดูครับ ติดตั้งเสร็จแล้วเป็นยังไงครับ โอเคครับผมมาดูกันต่อครับนี่ครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ยังไม่สตาร์ทเครื่องทีนะครับ โดยผมต่อสายเข้าทางข้างนะครับตรงนี้ครับ ยังไม่ติดกาวสองหน้าเลยครับนี่ครับ ผมจะไล่สายนะครับ ลงมาด้านล่างนะครับ นี่ครับทางเข้าครับ ทางเข้าจะอยู่ที่แถวเป็นเบรกไอ เป็นคันเร่งนะครับ นี่ครับด้านหน้า ยังไม่ตัดหนวดกุ้งเลยนะครับโดยจะร้อยมากับสายไฟนะครับ นี่ครับทางเข้าของผมนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ โดยเราจะเจาะรู เล็กๆนะครับ ให้สายเข้าได้นะครับดูนะครับ นี่ครับ รูเล็กๆนะครับ โอเคครับ พอดีคันนี้ยังไม่ได้รีวิวเลยครับผมซื้อมามือสองครับ ก็แต่งๆไปนิดๆหน่อยๆครับนี่ครับ โดยไล่สายมานี้นะครับ อันนี้นะครับแล้วก็ นี่ครับ เป็นปลั๊กต่อครับตรงนี้ครับ ถอดของเก่าออกแล้วก็ต่อของใหม่แล้วก็เสียบปลั๊กเข้าไปที่เดิมไปเลยครับ ผมว่าก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ราคาก็ไม่แพงครับ ซื้อมาจาก Shopee ครับหรือ Lazada นี่ครับประมาณไม่เกิน200กว่าบาทนะครับ นี่ครับมาดูกันครับผม ผมครับ ซื้อรถคันนี้ไทรทันผมซื้อมา ประมาณ2 เดือนแล้วครับยังไม่ได้มีโอกาสรีวิวเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ลอง สตาร์ทกุญแจกันนะครับว่าจะตัว หน้าจอจะขึ้นไฟไหมครับ เดี๋ยวหากุญแจแป๊บนึงนะครับ โอเคครับผม ลองดูนะครับ เสียบ ปลั๊กนะครับดูนะครับ โอเคครับผม ขึ้นแล้วครับผม อันนี้เป็นหน้าจอ OBD2 ผมนะครับ เป็นไอเทมชิ้นแรกครับที่ผมซื้อรถคันนี้มาแล้วก็ติดตั้งเลยนะครับ แล้วก็นี่ครับ เป็น จอ มินิวัดท้ายรางนะครับ เห็น ในออนไลน์หรือว่าใน YouTube เขาติดตั้งกันเยอะแล้วครับผมก็ลองมาติดตั้งดู นี้เราติดตั้งได้เองเลยครับไม่ต้องไปจ้างช่างครับถ้าจ้างช่างอ่ะ ไม่ได้แน่นอนครับในราคา200กว่าบาทนะครับ อย่างน้อยผมว่ามี500แน่นอนครับนี่ครับ อันนี้คือค่า เริ่มต้นของผมนะครับอยู่ที่86นะครับ ตอนขับดูต้องขับดูครับว่าจะขึ้นเท่าไหร่ครับ เฮ้ย8.6ทุกทีครับน่าจะสลับฝั่งผิดนะครับนี่ ศูนย์ต้องเป็น 0.98 นะครับ โอ้โห สลับฝั่งนะครับโอเคครับผม จบแค่นี้ครับผมขอบคุณครับ